สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้สดๆเราอยู่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ ไก่ฮอด ซีนน้องอุ๋งอิงแล้วครับนี่ ตอนนี้ ศิลปินห้าสิบห้ามาแรงระดับโลกนะครับมาให้กำลังใจฮอดหมองบอย <laughs> ระดับโลกไหม ไอ้การใช้ เดี๋ยวค่อยรอบเนี้ยไปไปทางรถไฟเขาก็เด้อมามาล่ะมา มาพี่
ปวดขา
นี่ครับมาพี่แม่กันใช้ พี่แม่ มานางเอกมาแล้วนี่ ไม่ได้แกล้งสวยวาดพุด คือขนาดแท้ เอาไอ้การใช้มาเบิ่งลูกสาวเร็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 ว
ยังอีก
เมื่อไหร่ยังยิงกันปาด หนึ่งมาแรงแล้วนะจ๊ะเออ จังปะจัง
พ่อพ่อพ่อคือมูดินมีชีวิตไปละ จะเคยเห็นมูดินป่ะ
โอ้ เพิ่งตั้งชัดฉาก
อีกบ่โดนเพิ่นสีขาวแล้วเด้เพิ่นสีรอแล้วว่ามันกินปูตานะ
เอา
มานี่มา
เพิ่นสีรอแล้วเด้
เวลาฟัง
ไปก็ขาวแล้วงานเห็นบ่ จะรอแล้วขาวแล้วจังเลย
เอาแกนี่ให้น้องนี่เอาถือให้ได้เถอะ
เอาขึ้นเลย
หายซะ
ไปยัง
ไปจำเนี่ย
ซื้อให้พ่อสองบาทโอ้ซื้อให้ลูกสาวสองบาทก็ได้
มีฉากคนยืนบนทางรถไฟบ่
ต้นน้ำมาอยู่ไหนนะ
รถไฟแลน
ให้รถไฟเรียนใช่ไหม เดี๋ยวนางอีกไหมเดี๋ยวคุณนะ
ต้นน้ำอยุ่ใส่ล่ะ
ต้นน้ำหรือ
ต้นน้ำกลับมานะ
อยู่ไหนอ่ะ
คือน่ารัก
บ้านเพิ่นคือเลี้ยงแก้วกันดี
บี
ที่บอกเขาได้
เอานี่ไปลูกไหม
เลี้ยงแก้วกันดีแล้ว
ใส่ยิง
ลูกสาวมาจะขายหอมขายกระเทียมเนาะขายดีกว่าจากกระเทียมจ้ะ
เอาเอิญให้แน่ต้นน้ำกับมาน้ำเลยค่ะ
เรียกต้นน้ำกับมานะให้หน่อย
มานะอยู่ในรถกลุ่ม
บีไปเอินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
วันนี้คลิปนี้ที่ยาวจังเลย
รับสายแล้วก็เป็นอะไร อันนี้เอาเก็บเอากระเป๋า จะมาหาผู้บ่าวใช่ไหมแบบนัดกันกับผู้บ่าว เอากระเป๋าไหม
ก่อนที่เราจะพบ
มีกระเป๋าแบบนักแสดงพี่แป้งไอพี่พี่ไม้
เราดูนักเราดูนักแสดงหน้าเขียวก่อนนะคนนั้น
ให้น้องไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เอาของออกก่อน
ป๊าด
แล้วก็ให้มันดู
บ่มีแนวอีบรรยายในคลิปได้ได้อ่อนซ้อน
ภาพรวมของผู้หญิงที่พูดให้ฟังทั้งหมดนะภาพรวม ก็คือตอนแรกเราไปเจอกับพระเอกที่สถานีรถไฟเจอกันแล้วชอบกันก็เลย แลกเบอร์แลกอะไรกันแรกๆเลยแล้วก็ไล่มาพอแลกเบอร์ก็คุยกันโทรหากัน แล้วก็มีความสุขในตอนที่คิดถึงนะครับพอโทร โทรไปโทรมาก็จะมีสักวันหนึ่งที่ได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ข้างๆองหญิงเขาก็เลยเข้าใจผิด
คิดว่าเราอ่ะ
คิดว่าเรามีคนอื่นหรือเปล่านู่นนี่นั่นเพราะว่าก็แบบเออเดี๋ยวคุยกันใหม่นะรีบวางสาย ภาพรวมนะครับ
มาแล้วเพื่อนเพื่อนนักอีก มานะสวัสดี
เขาก็หลายๆรอบเขาก็เลย แบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเขาเขาก็เลยรีบขึ้นรถไฟมาหาเรา พอเขามาถึงที่สถานีรถไฟปุ๊บก็มาเจอเรา
ครับพี่น้องครับบรรยากาศกองถ่ายกำลังใจเต็มเลยครับ
แล้วเพื่อนอีกอีกคนนึงที่มากับเขาจะบอกว่า อ่ะ
ต้นน้ำเรื่องแรกเป็นพระเอกแต่ว่าเรื่องนี้มาเป็นผู้นางเอก
อ่าไอ้ไอ้เพื่อนของเองเนี่ยมันเห็นแบบอันนี้ ที่ที่ว่ามันสายตา ตาเขาก็ชูจะมาจีบเราก็หวังอะไรทุกอย่างในตัวเรามันก็เลยมาดักทางไว้ แต่ว่าพระเอกเนี่ยเข้ามาได้ยินตอนตอนที่ที่เขาบอกว่าเออแฟนผมครับเขาเลยเขาจะรู้
เออเดี๋ยวพี่จะบี
เดี๋ยวเราก็ไปทีละช็อต นะครับ
ไม่มีอะไรเราแค่รับสายแล้วก็ยิ้มคืน
แล้วสุดท้ายก็มาคุยกันปรับความเข้าใจกันก็จบ
จบ
ประมาณนั้นครับ
จบเลยเยอะ
โอเคเดี๋ยวเราเอาเรื่องสุดท้ายก่อนตอนนี้ก็คือ
มาเจอ
เอาตอนที่นางเอกมาถึงแล้ว แล้วเจอสายตาของอันนี้มอง มองอย่างลวนลาม มองอย่างนี้นั้นปึ๊บแล้วค่อยเดินเข้ามาจีบแล้วเพื่อนที่เห็นจากไกลๆแล้วสังเกตการณ์ไกลๆ
เพื่อนไปซื้อน้ำมา
ใช่อาจจะมองเห็นภาพรวมแล้วค่อยเดินเข้ามาตัดบท โอเคที่บอกไหนไหนคนไหน ไหนคนไหนที่จะมองลวนลามอ่ะ คนไหนอ่ะ
มันมีต้น
ป๊าด
คือว่าใส่สูทออกจากบ้านมาไทย ชุดกระโปรงสาวญี่ปุ่น
ติด้วยไหม ติติ
Everyday
น่ารักบ่น้องไม้ เพื่ออะไร เบ้ย
พ่อนอน
บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด
เอาเป็นอีหยัง
ฝากพี่น้องนะครับ ผลงานเพลงนี้คือหัวใจคิดฮอดครับวันที่ แปด เมษายนนี้พร้อมกันทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
นี่แม่ที่ตลกเสียงอีสานก็ไปเล่นไหมบะมีแม่นทะลุไหมเพลงนี้ล่ะ
แลกเลียนแม่นมายอดติ
แมนครับ สารพัน มานะแมนสุดละ เอาแมนแมนเพื่อนที่แมนแมนมานะ
มานะแมนสุดแล้วสุด
เออนะแมนสุดละ ไม่เดี๋ยวเรา ตอนแรกเดี๋ยวแมนแมนแต่กับว่าว่าได้หรอเนาะมันเกินฟิวหรอแม่ คนมันว่าอินเนาะ
สุดยอดครับพี่น้องครับเบิ้งคลิปแล้วกัน
แมนคนไม่อินแล้วอ่ะมัน
เบิ้งเพลงสลับกันไปนะครับ ตอนนี้ผู้บ่าวคนแรกนะครับ ติดหนึ่งมาเลี้ยงในโหมดทั่วไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สุดยอดครับไหลไปไหลไปพี่น้องครับ ยอดวิวหนึ่งวันให้ได้หลายๆรถครับ มื่อนี้สาวน้อยทำการแสดงอยู่บ้านบกนะครับ ตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
รบกวนผมเป็นนายพูด ความลับจะถูกเปิดเผยได้เขาจะจับเนี่ย
ตำรวจ
ตำรวจมาจับเจ้าหน้าที่นะครับ
ตำรวจ ตำรวจ ผู้ใดขับรถไฟ
ผมเป็นตำรวจสายลับ
ไปแม่ก็ไม่บีพุ่นล่ะ
ตำรวจตำรวจเอง ก็เลยพยายาม
เบิ้งของไว้น้องนี่
ถูกเปิดเผย
เอาไปพุ่นเอาไปแม่ก็ไม่บีพุ่นล่ะ
เอากับมือนั่นเด็ก เอากับมือนั่น
พี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตาม
มากบอก
น้ำตื่นหรือยังลูก
ตื่นแล้ว
ทาแป้งอีกหน่อยทาแป้งอีกหน่อย ทาแป้งอีกหน่อยแป้งยังไม่เข้าหน้าเลยนะ ทาอีกหน่อย
เออเลยเพราะเลยนอนอยู่
นี่ของขาวๆเหมือนมันหน้า เลย
เราเน้นในกล้องนะเราไม่เน้น ดูสดๆโอเค สถานีกลางบางซื่อ
เอาฝากพี่น้องครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้ครับอุ๋งอิงสตอรี่ครับไล่พิเศษพ่อลูกคู่บุญนะครับ พี่น้องครับ ทักไปที่ สาวน้อยพี่แฟนแฟนเพจครับ เก้าวัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ บัญชีเดิมเหมือนใครเดิมครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ